เราก็ทำการ test ทดสอบตัวปั๊มโคมัสสุ PC สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง ผมครับ เบื้องต้นเราจะ test ตัวปั๊ม main เขาก่อนนะ ตัวนี้ในระบบก็จะใช้อยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า บาร์ครับผมครับ อ่า อันนี้ก็เป็นโมเดลเขาครับผม ที หนึ่ง เอฟ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ นะครับ อ่า เราก็ทำการ test ทดสอบครับ ร้อยยี่ ร้อยหก สองร้อย สองร้อยสี่สิบครับผม สองร้อยแปดสิบ สามร้อยบาร์ สบายๆเลย
เออลดด้วย
อ่า เรียกรอบหนึ่งครับ สามร้อยบาร์ สบายๆ ตอนนี้ก็ไม่มีรั่วซึมอะไรนะ ตัวปั๊ม พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง นะครับผม เดี๋ยวสักครู่เราก็จะทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะตามน็อตต่างๆ แล้วก็ส่งมอบให้กับทางผู้ใช้งานนะครับผมครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในอะไหล่สินค้าและบริการก็สามารถติดต่อเข้ามาทางศูนย์ซ่อมปั๊มไฮดรอลิกของทางเราได้ครับ ทางเรายินดีให้บริการและให้คำปรึกษา